สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ได้ข่าวว่าเป็นศิลปินอิสระไปอีกคนแล้วสำหรับหนุ่มเชน คเชน ไมค์ทองคำซีซั่นหก งานนี้ไม่รู้จะมีผลงานใหม่ออกมาให้ฟังเร็วๆนี้หรือเปล่า ว่าแล้วเราไปอัปเดตกันค่ะ
ตอนนี้ก็หมดสัญญาจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วครับผมตอนนี้ก็กำลังทำเพลงเองครับผมแล้วก็อยู่กับค่ายกับพวกพี่ๆครับ
พูดถึงซิงเกิลหน่อยที่กำลังทำอยู่เป็นแบบประมาณไหนอะไรยังไง
เอ่อเพลงจำบ่ได้นะครับผม
ฮะจำได้ไหมตกลง
จำบ่ได้ครับผมจำได้จำได้ครับ
อันนี้ชื่อเพลง
ชื่อเพลงครับชื่อเพลง จนว่าจำบ่ได้ว่าเรื่องสุดท้ายของอายมันคือหยัง ครับผมเป็น feel แบบว่าผู้ชายอกหักครับผมไปเจอสาวที่ร้านเหล้า แล้วก็ไปจีบไปคุยกันพอสุดท้ายสรุปออกมาปุ๊บเขากลับไปหาแฟนเก่าคนที่อกหักก็คือเราครับตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมรอพี่กบกำลังทำดนตรีให้อยู่ครับก็เร็วๆนี้ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมในช่องทางนะครับผม Facebook คเชนครับผมแล้วก็ YouTube เชน คเชนครับ
เอฟ ซี หนุ่มเชน อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามช่องทางต่างๆ รอกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย